เล่นพระมาทั้งหมด 6 ปีครับ เริ่มจากความชอบก่อน อย่างพระแพงที่สุดเลยคือเบญจภาคีอันดับหนึ่งเลยคือสมเด็จวัดระฆังเขาก็นิยมใช้กันนะ เพราะว่าเนื้อผงสมเด็จวัดระฆังรักษาโรคได้ อาชีพเซียนพระเนี่ยสามารถเลี้ยงครอบครัวได้ บางทีเนี่ยอาจจะหาเงินได้มากกว่าคนที่ดูถูกอาชีพเซียนพระก็ได้ เคยได้กำไรเยอะสุดนะครับ ต่อองค์นะ เช่า 400 ขาย 80,000 ครั้งเดียวในชีวิตคือได้เยอะสุด สวัสดีครับ ผมพจน์นะครับอดิศักดิ์โพสุข หรือชื่อในวงการสภ.สมุทรปราการครับ
สพย่อมาจากอะไรครับ
เสี่ยพจน์ครับ ตรงตัวครับ
อ่า
เล่นพระมาทั้งหมด 6 ปีครับ เริ่มจากความชอบก่อนพุทธคุณครับ แล้วก็อยากรวยด้วยประเด็น พระองค์แรกคือหลวงพ่อรวยครับ จะเป็นพระหลักๆที่วัยรุ่นสามารถเล่นได้ เพราะว่าเป็นพระกระแสและเป็นพระใหม่ และก็พุทธคุณดี จุดเริ่มต้นของผมนี่คือเริ่มต้นโดยไม่มีเงินสักบาทนะครับ แต่ผมมีเพื่อนดีพี่ดี คือเขาเล่นพระอยู่แล้ว ผมไปขอเขาขายให้ ขอแบ่งกำไรเขาขายได้เท่าไหร่ พี่เขาบวกมาเลย ผมได้เท่าไหร่ส่วนต่างเป็นของผม ใช้ความสามารถเราแค่นั้นเอง แต่พี่เขาก็ถือว่าเป็นผู้มีพระคุณ โยนพระให้เราขายกำไรเราได้องค์ละพันสองพันเราเก็บสะสมเก็บสะสม โดยที่เราไม่มีพระขายไม่มีเงินทุน ก็เก็บมาเรื่อยๆเรื่อยๆครับจนเล่นเอง หาพระหาได้ทุกที่เลยครับพี่ที่เป็นบ้านคนเป็นสนามพระยุคนี้นะครับ จะมีงานประกวดของสมาคมพระเครื่องแห่งประเทศไทยทุกเดือนนะครับ เดือนละจังหวัดไปทั่วประเทศเลย อย่างเซียนอย่างพวกผมหรือว่าคนที่เขาเล่นพระเนี่ยเขาก็จะตามไปงานประกวด ก็ไปเดินดูตามงานประกวดได้เลยครับจันทร์พุธศุกร์ก็จะมี สนามพระให้ไปเลือกสรรกัน แล้วก็จะมีห้างพันทิพย์งามวงวานที่จะมีพระเครื่องขายเป็นชั้นๆเลย ตาดีได้ตาร้ายเสียครับ พระแพงไม่แพงเนี่ยครับนะมันอยู่ที่ความพึงพอใจทั้งคนสองคนทั้งคนขายและคนเช่า ถามว่าอย่างพระแพงที่สุดเลยคือเบญจภาคีอันดับหนึ่งเลยคือสมเด็จวัดระฆังเขาก็นิยมใช้กันนะ เพราะว่าเนื้อผงสมเด็จวัดระฆังรักษาโรคได้ คนหัวใสก็ปลอมขายกันเยอะครับ เลยมีปลอมมาเป็น 10 ปี 20 ปีแล้ว หรือบางองค์หลักร้อยก็มีองค์ละ100 ล้าน 10 ล้านนะครับ ได้ความรู้จากพี่ๆเซียนใหญ่มา เคยได้กำไรเยอะสุดนะครับ ต่อองค์นะ เช่า 400 ขาย 80,000 ครั้งเดียวในชีวิตคือได้เยอะสุด หลวงปู่สงฆ์วัดเจ้าฟ้าสาราลอยครับ ชุมพรรุ่นแรก พระแท้พระปลอมดูยังไงนะครับ พระเนี่ยมันจะแบ่งออกเป็น3ยุค แต่เหรียญเนี่ยขอบตัดจะไม่เหมือนกันแต่ละยุค การปั๊มการบล็อกเนี่ยไม่เหมือนกันแน่นอนนะครับ ผมแนะนำให้เล่นพระที่ตัวเองชอบและเป็นพระเหรียญก่อน เพราะเนื้อผงดูยากสุด อันนี้คือความรู้ส่วนตัวผมนะ แต่เซียนท่านอื่นอาจจะไม่เหมือนผมหรือเปล่า อันนี้ไม่รู้นะครับ สิ่งที่ควรระวังสำหรับมือใหม่นะครับ อย่าใจเร็ว อย่าเชื่อคนง่าย สิ่งที่เราต้องมีเลยคือมาตรฐานสากลหนึ่งเลยซื่อสัตย์ครับ ขยันอดทน ซื่อสัตย์กับลูกค้า ไม่หลอกตาลูกค้า แค่นั้นเองครับ อาชีพเซียนพระเนี่ยสามารถเลี้ยงครอบครัวได้ บางทีเนี่ยอาจจะหาเงินได้มากกว่าคนที่ดูถูกอาชีพเซียนพระก็ได้ นักธุรกิจใหญ่ๆหลายๆคนแม้กระทั่งนักการเมืองตำรวจทหารนะครับ หรือว่านักธุรกิจใหญ่ๆเนี่ยหันมาเก็บทองเก็บพระเครื่องมากกว่าเงินสดในธนาคารนะหมดเมื่อไหร่ขายได้เมื่อนั้นนะครับมันยังอุ่นใจกว่าเงินสดๆที่อยู่ในธนาคารเมืองจีนมาเลฝรั่งห้อยพระดาราฮอลลีวูดห้อยพระไทยทั้งนั้นเลยอันนี้คือเรื่องจริงนะครับเชิญหลงยังห้อยหลวงพ่อรวยเลยและตอนนี้พระเครื่องเมืองไทยนิยมเมืองจีนมากนะครับพระแท้เนี่ยมันมีหลายราคานะครับมีทั้งพระใหม่พระเก่าแต่ผมแนะนำให้เล่นพระแท้1เลยพุทธคุณ2เลยคือความสบายใจของคุณเองนะครับและ3เลยมันมีหลายราคาคุณซื้อตามกำลังได้เลยก็เหมือนล้อแหละคุณใส่ล้อแท้ล้อปลอมคุณใส่ล้อแท้คุณขับขี่คุณสบายใจกว่าปลอดภัยกว่าแค่นั้นเองนอกจากเป็นเซียนพระที่ผมชอบก็จะมีความเร็ว ทั้งเรือทั้งรถเอาหมดเราโตมาเรามีกำลังเราก็อยากมีไว้นะครับนะสำหรับ MU-X คันนี้นะครับผมแต่งขนาดนี้มันคือความพอใจผมแล้วถามว่าวันหน้ามีมากกว่านี้ผมก็อยากขยับแต่ทุกวันนี้ผมขี่ MU-X แล้วผมสบายใจมันเป็นความชอบความรักคุณชอบอะไรคุณทำอย่างนั้นผมว่ามันสบายใจกว่าแต่สิ่งเหนืออื่นใดเลยคุณต้องใส่ล้อแท้และคุณจะสบายใจปลอดภัยหายห่วง และนี่ก็คืออีกหนึ่งคันที่เป็นรถของผมนะครับนะ คันนี้ก็ไม่มีอะไร clean ๆก็มีฝากระโปรงคาร์บอนแก้มคาร์บอนท้ายคาร์บอนนะครับแล้วก็จะมีกล่องไฟนิดหน่อยแล้วก็คันเร่งไฟฟ้านะครับส่วนโช้คก็จะเป็น Profender หน้าหลังเลยหน้าลงประมาณนิ้วครึ่งครับหลังลงประมาณ2นิ้วส่วนล้อเป็น Lenso Venom BT5 เป็นตัวใหม่ล่าสุดจาก Lenso เลยที่เขาผลิตด้วยเทคโนโลยี LITETECH Plus ที่มันจะทำให้ล้อมีความเบาและแข็งแรงมากๆส่วนยางเป็น Lenso Phoenix นะครับไซส์265 50 20 ส่วนลายยางเนี่ยถูกใจมากเลยเป็นลายยางซิ่งนะขับถูกใจมากเลยทรงสปอร์ตมากพระที่แพงที่สุดที่ผมมีตอนนี้นะครับผมก็จะห้อยไปตลอดเวลาออกงานก็จะเป็นชุดนี้เลยนะครับ ชุดนี้เลยพี่9องค์ทั้งหมดแพงที่สุดของผมน่าจะเป็นองค์นี้แล้วล่ะนะครับเป็นสมเด็จวัดระฆังนะครับแขนกลมราคามันเป็นราคา7หลักแต่ราคาสมเด็จวัดระฆังเนี่ยไม่มีต่ำกว่า7หลักอยู่แล้วนะครับซื้อพระนะครับซื้อผมสบายใจได้อย่างหนึ่งผมประกันพระแท้ทองแท้ตลอดชีวิตผมขายพระมาไม่ต่ำกว่า6ปีผมไม่เอาเครดิตตัวเองมาทิ้งแม่น้ำแน่นอนถ้ามาซื้อกับผม พระเก๊ทองเก๊ผมคืนเงินให้20เท่าสำหรับช่องทางการติดต่อนะครับจะเป็น Facebook นะครับหน้าไลฟ์สดเลยจะเป็น Facebook ชื่อภาษาไทยอดิศักดิ์โพสุขและก็หน้าแพลตฟอร์ม TikTok นะครับจะไลฟ์สดทุกวันช่วงตี 4ถึง9โมงเช้าสำหรับเบอร์โทรติดต่อนะครับนะ 095-540-0069 ติดต่อได้ 25 ชั่วโมงนะครับนะหรือว่าถ้าไม่สะดวกเข้ามาดูที่ร้านได้เลยนะครับมีหน้าร้านเป็นชมรมพระเครื่องสภ.สมุทรปราการเข้ามาได้เลยครับตั้งอยู่ที่ถนนกิ่งแก้วนะครับซอยกิ่งแก้ว 50 นะครับมีแผนที่ให้นะครับสำหรับใครที่จะเข้ามาทักไลน์น้องมาได้เลยนะครับเบอร์นี้ add ไลน์ได้เลยครับ